กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาท2เหรียญ2 พ.ศ.เนี่ยนะครับท่านเรามาดูครับว่า จะมีปีพ.ศ.1อยู่ติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากครับแต่อีกปีพ.ศ.1ไม่ได้ติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากนะครับท่านแต่ตอนนี้หาค่อยๆเจอแล้วนะครับถึงไม่ได้ติดอยู่ ในอันดับที่หายากแต่หายากมากๆเลยนะครับในทุกวันนี้นะครับท่านเรามาดูเหรียญแรกก่อนดีกว่านะครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับนี่ครับเหรียญแรกครับเหรียญแรกนะครับพ.ศ. 2541ครับท่านโอ้โหเหรียญนี้ติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากซะด้วยนะครับเนี่ยผลิตน้อยหายากมากเลยนะครับ สำหรับปีพ.ศ.นี้ครับและราคาก็สูงเกินต้านเลยครับเนี่ยสำหรับปี2541นี่นะครับท่าน แบบนี้หายากมากเลยครับกว่าจะหาเจอได้โอ้โห ดูสิครับคมชัดแจ๋วมากครับทั้งที่ยังไม่ได้ทำการล้างต้องเงาวับจับใจจริงๆครับสำหรับ นี้นะครับ ปีพ.ศ. 2541นี่นะครับท่านจำนวนการผลิตอยู่ที่ 7,863,000 เหรียญนะครับท่าน 7,863,000 เหรียญนะครับท่านโอ้โหครับ ติดอยู่ที่อันดับที่5ของเหรียญที่หายากนะครับท่านอันดับที่5ของเหรียญที่หายากนะครับ สำหรับปี2541นี้นะครับท่าน ในระดับUNCนะครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ250 บาทครับท่าน250 บาทนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ2541นี้นะครับ250 บาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ50 ถึง 80 บาทเลยนะครับเนี่ยสูงทีเดียวนะครับเนี่ย ถ้าเป็น UNC ได้เยอะครับ250แต่เนี่ย เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่50 ถึง 80 บาทตามสภาพแล้วกันนะครับมาครับเหรียญแรกผ่านไป มาดูเหรียญที่2ครับเนี่ยนี่เหรียญที่2นะครับเหรียญแรกผ่านไปแล้วครับคือติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากแต่เหรียญนี้ไม่ได้ติดนะครับเนี่ย นี่เหรียญนี้ไม่ได้ติดนะเท่าที่ผมดูอยู่นี่ครับ เพราะว่าผมดูก่อนที่จะมาให้พี่ๆเพื่อนๆนอนดูครับสภาพสวยนะครับนี่ลักษณะแบบเก้าเหลี่ยมนะครับสองสีเก้าเหลี่ยมนะครับมาดูด้านหลังครับเป็นปีพ.ศ.อะไรครับนี่ครับพ.ศ. 2542ครับท่าน2542นะครับท่านนี่ครับไม่ได้ติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากนะครับสำหรับปี2542เนี่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับปี2542เนี่ยอยู่ที่ เท่าไหร่ครับผมมองไม่ชัดเลยเนี่ยอยู่ไกลเกินครับเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับท่าน50เท่าไหร่ครับ2542นะจำนวนการผลิตอยู่ที่ 58,760,000 เหรียญนะครับท่าน 58,607,060,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับสูงสีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ100 บาทเท่านั้นเองครับท่าน ผลิตเยอะครับ100 บาทครับสำหรับปี2542นี้นะครับเพราะว่าไม่ได้ติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากนะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ20 ถึง 25 บาทเท่านั้นเองนะครับ จบคลิปแล้วขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านอยู่ดีมีความสุขทุกท่านนะครับท่าน เพราะว่าเหรียญทุกวันนี้มันหายากขึ้นควรแล้วนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านรีบหารีบเก็บ ให้ไวเลยนะครับก่อนที่เขาจะยกเลิกการใช้เหรียญร9นะครับ